ว่าด้วยกันเรื่อง กฎระเบียบของอะไร 3.5 ที่โดนแบนกัน ทีแรกผมก็ใช้ DPI นะ แต่ผมปรับไปแค่ ผมไม่ได้เต็งบนนะ ผมทำคลิปนี่เต็งบนให้ดูเฉยว่าใช้ยังไง แต่ส่วนตัวผมใช้ 580 จะใหญ่กว่าของเก่า เท่าไหร่อ่ะ ของเก่า ถ้าโหลด DPI มา ถ้าตั้ง 320 ในโทรศัพท์อ่ะ มันจะได้ ตั้ง 320 ในโทรศัพท์ ถ้า DPI มันจะได้ 540แต่ทีนี้ผมตั้งไป 580 แต่ตอนนี้ลบแล้วครับ เพราะว่ามีคนโดนแบนนะครับ DPI mark จุดโดนแบน จอยไฟฟ้า ก็โดนแบนกันแล้วนะครับ จุกนมผ่านสายไฟโดนไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมใช้ จุกนมแปะรับงานนี้อันเดียว แล้วก็ หน้าที่2ผมเลือก แต่ผมจะกลับทิศทางนะ เพราะว่ามือผมเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมกลับทิศทางให้ดู ผมแค่กลับทิศทางการกด ผมเข้า แอปก่อน ผมแค่กลับไปทางซ้าย ครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมเอาจุกนมแปะให้ดูนะ ทีแรกส่วนตัวผมก็คิดว่าไม่โดนแบนนะ ใช้ DPI แล้วก็มาร์กจุด แต่ตอนนี้มันโดนแล้วครับ ก็ต้องลบทิ้ง ผมใช้ปรับกับทิศทางข้างซ้าย ครับ แปะรับงานนี้อันแรก เราก็กดรอ งานมาเราค่อยทิ่มหน้าที่2 เห็นไหม ประมาณนี้นะ เพราะว่ามาร์กจุดห้ามใช้ก็บางคนก็วาดเมจิ บางคนก็ใช้จุกนมแปะ มันจะอยู่ช่วงเกือบๆเยื้องเยื้องกลาง เส้นเนี้ย พองานมาเราก็กดรับงาน รับงานก็สุ่มแรนดอมเหมือนเดิม ภาพปรับได้แค่320ผมไม่เอาผมไม่วิ่งนะ ผมไม่เอาผมไม่วิ่งนะ มันจะเห็นปะ ผมไม่วิ่งแล้วไง ผมพอแล้ว มันจะประมาณนี้ จะแปะตรงกลางเส้นนี้พอดี งานจะเด้งมาปึ๊บ MK อะไรเนี่ย เดี๋ยวออกจากหน้านี้ก่อน แอปที่โดนแบน ตอนนี้ทีแรกผมก็คิดว่าไม่โดน แต่ผมส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ปรับใหญ่มากเกินไปนะผมปรับแค่ 800 เอ้ยไม่ใช่ 800 504 580 เอากลับข้างเดิมก่อนเดี๋ยวงง แอปที่โดนแบนตอนนี้ mark จุด เห็นไหม mark จุดพวกนี้โดนแบนแล้วนะ ห้ามใช้ DPI ไปนิยามเฉยเลย DPI โดนแบนนะครับ ตอนนี้มีคนโดนแล้ว คนรู้จักเนี่ยแต่ไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน ทีแรกผมก็คิดว่าไม่โดน สรุปก็โดนแบน มันเป็นเข้าข่ายอะไรไม่รู้ว่าผมไม่ค่อยได้อ่านกฎละเอียดมากเท่าไหร่ เพราะตอนนี้เขาแบนจริงจังมากเลย ไม่รู้ว่า ใครเป็นร้องเรียนหรืออะไรยังไง แต่ผมว่า DPI อ่ะ ถ้าจะแบนเขาอ่ะ มันก็เกิน ความคิดส่วนตัวนะ ผมคิดว่าเกินไปนะ เพราะว่า มันยังไงอ่ะ คุณก็ห้ามใช้แอปที่จบแบบว่าบังคับไม่ให้โหลด เหมือนของ Grab อย่างเงี้ย ของ Grab ไม่ให้ใช้เครื่อง อันนี้ผมไม่ได้ว่าเครื่อง root นะ ของ Grab ไม่ให้ใช้เครื่อง root ใช่ไหม ก็โหลดแอปไม่ได้ ใช่ไหม ไปแบนเขาคือไม่ตรงไม่เตือนอะไรเลยแบนเลยมันก็เกินไป แต่คนที่ใช้รับงานออโต้อย่างเงี้ย สมควรโดนนะ ผมมองว่าสมควรโดนนะ เพราะว่าโกงเขานะ แต่DPI เนี่ยมันไม่ได้โกงจ๋าขนาดนั้น มันแค่กดเต็งบนไง ก็ไปแบนบางคนก็โดนกันเยอะอะ DPI mark จุดโดนกันเยอะเลย แล้วก็ออโต้ด้วย แล้วก็ DPI mark จุดด้วยโดนกัน แล้วทีเนี้ย โหมดพัฒนาซอฟต์แวร์แอปเขาแก้มาแล้วนะ แบ่งครึ่งจอไม่ได้แล้ว แบ่งจอไม่ได้ เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดู อิสระอยู่นะ หรือแบ่งได้นะ แต่ผมไม่ได้เปิดกิจกรรมอิสระเฉย รีเครื่องที่1ว่าแบ่งได้หรือเปล่า อย่าไปแบ่งเลย ไม่เอาอะ ไม่ใช้ดีกว่า ไม่ต้องไปย่อจอกดหรอก ก็กดแบบที่ผมบอกนั่นแหละ อย่าไปทะลึ่งแบ่งเลย เดี๋ยวโดนแบนอีก เพราะตอนนี้ แบนง่ายเหลือเกิน อารมณ์อ่อนไหว ไอ้พวก หน้าต่างอิสระย่อจอปิดไปเลย ไม่ต้องไปเปิด แค่ปรับสเกลก็พอ คลิปก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะครับ แค่มาบอกว่าโดนแบนกันเพราะอะไรนะ รับงาน auto มันเป็นสุ่มแบน มันไม่แบนทุกคน mark จุดกับ DPI ก็เป็นสุ่มแบนเหมือนกัน มันไม่ได้แบนทุกคน แต่รอบนี้แบนเยอะครับ แบนจนแบบว่ากดง่ายเลยอะ เพราะว่าผมมองว่าส่วนตัวมีคนแอบใช้ auto macro touch macro ดอย อะไรอีกอะ automate ล่ะ auto click ประมาณเนี้ยที่ผมรู้จักนะ ประมาณเนี้ยที่เขาแบนกันแล้วก็ DPI ก็โดน DPI แล้วก็ mark จุด ก็ 3.5 โดนกันไป โอเค เดี๋ยวผมจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ